สวัสดีค่ะ พบกันเป็นอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นเย็นๆของวันที่ 3 เข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราคุยกันว่าทองคำเนี่ยลงมาจอดแถวๆ 1,800 เหรียญ ซึ่งเป็นจุดที่น่าซื้อนะคะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง ถึงเป้าแล้วด้วยนะคะ ใกล้จุดแนวรับจิตวิทยาด้วยนะคะ เกิด pattern rising wedge ด้วย แถมมี bullish RSI divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงด้วยนะคะ เราก็เลยได้เห็นการดีดตัวของทองคำเป็นไปดังคาดค่ะ ขึ้นมาทำไฮสุดบริเวณ 1,819 เมื่อคืนนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายแรก แล้วก็ทองคำตอนนี้ก็มีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขึ้นมาเคลื่อนไหวป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณ 1,810 US dollar ounce ค่ะ แน่นอนนอกจากเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคแล้วนะคะ ก็มีปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามา support ทองคำเมื่อคืนนี้ แล้วก็มีปัจจัยกดดันที่ทำให้ทองคำเขามีการอ่อนตัวลงมาเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ แล้วก็ไปพูดถึงนะคะเรื่องของแบงก์ชาติของไทย หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ตัวเลขออกมาแล้วนะคะ World Gold Council หรือว่าสภาทองคำโลกเนี่ยออกมาระบุแล้วค่ะว่าทองคำของไทยเนี่ยธปท.ของไทยเป็นที่1นะคะในการซื้อทองคำสำรองในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ เดี๋ยวเรามาว่ากันค่ะว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะ ไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ เรื่องของสไลด์ก่อนนะคะ ขออนุญาตสลับมาค่ะ ว่าที่มาที่ไปที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มนะคะ ตัวสไลด์กันเลยดีกว่านะคะโอเคค่ะ ต้องมาบอกก่อนว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองคำเขามีการดีดตัวขึ้นเมื่อวานนี้จากระดับต่ำสุดบริเวณ 1,804 1,805 US dollar ounce มาจากการเปิดเผยตัวเลขของสหรัฐค่ะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นนะคะ ในช่วงประมาณ 2-3 ทุ่ม หลัง 3 ทุ่มเนี่ยทองคำปรับตัวสูงขึ้นชัดเจน เนื่องจากมีการเปิดเผยตัวเลขนี้ค่ะ เป็นดัชนีภาคการผลิตจาก ISM หรือว่าสถาบันจัดการด้านอุปทานของสหรัฐนะคะ ปรากฏว่า ISM ค่ะบอกว่าตัวเลขดัชนีภาคการผลิตของสหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นเส้นสีเขียวๆอันนี้นะคะ จะเป็นตัวเลขของ ISM ออกมาแย่เกินคาดค่ะ ปรากฏว่าภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยยังอยู่เหนือ 50 นะคะ ปกติแล้วเนี่ยตัวเลข PMI ไม่ว่าจะภาคการบริการหรือภาคการผลิต เขาจะใช้ 50 เป็นตัวชี้วัดค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลขเนี่ยอยู่เหนือ 50 ก็จะบ่งชี้ว่าตัวเลขนั้นๆอยู่ในภาวะการขยายตัวหรือว่าการเติบโต ถ้าหากว่าตัวเลขอยู่ต่ำกว่า 50 ก็จะบ่งชี้ว่าภาคการบริการหรือภาคการผลิตเนี่ยอยู่ในช่วงของการหดตัวนะคะ ซึ่งตัวเลขล่าสุดในเดือนกรกฎาคมก็ปรากฏว่าตัวเลขดัชนีภาคการผลิตจาก ISM อยู่ที่ระดับ 59.5 ค่ะ ถือว่าขยายตัวนะคะ เพราะว่าสูงกว่า 50 แต่เป็นการปรับตัวลดลง 2 เดือนติดต่อกันค่ะ ตัวเลขนี้บ่งชี้ว่าอะไร บ่งชี้ว่าภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยเติบโตในอัตราที่ชะลอตัวลงนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ตัวเลขดัชนีภาคการผลิตจาก ISM เมื่อคืนนี้ออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ว่าน่าจะอยู่ในเลเวลประมาณ 60.9 ด้วยค่ะ ดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาแย่เกินคาด ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีค่ะ เมื่อวานนี้เนี่ยตัว bond yield 10 ปีดูจะมีเอฟเฟกต์นะคะ ดูจะมีปฏิกิริยาต่อการเปิดเผยตัวเลขในภาคการผลิตที่แย่เกินคาดมากกว่าตัวดอลลาร์ค่ะ วันนี้เบนก็เลยเอากราฟของตัว US 10 year Treasury yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปีมาให้ดูนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากมีการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตจาก ISM ที่แย่เกินคาด จะเห็นได้ว่า bond yield 10 ปีนะคะ ร่วงลงจาก high บริเวณ 1.24 ค่ะ ลงมาแตะ low สุดในระหว่างวันบริเวณ 1.15% ซึ่งระดับ 1.15%เนี่ย ถือว่าเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมเลยค่ะ แน่นอนทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะ ดังนั้น bond yield ที่ร่วงลงก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่trigger ค่ะ เป็นจุดที่ทำให้ทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นจากบริเวณ 1,800 ต้นๆ ขึ้นมาทำ high เมื่อวานนี้บริเวณ 1,819 US dollar ounce ค่ะ นี่คือที่มาที่ไปนะคะ ก็คือดัชนี PMI จาก ISM ออกมาแย่เกินคาดนะคะ กด bond yield ให้ร่วงลงแตะ low แล้วก็หนุนทองคำค่ะ แต่จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ทองคำเองเขาขึ้นไปทำ high ที่ 1,819 ค่ะ ก็มีแรงขายออกมาชัดเจนนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นมองว่าเป็นแรงขายทำกำไรนะคะ อย่างที่เป็นเรียนเมื่อวานนี้ค่ะ ทองคำมี movement ของการดีดตัวขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเขาจะย้อนตัวกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ทองคำร่วงลงมาจาก high คือเทคนิคนะคะ แต่อีกครึ่งหนึ่งก็ต้องบอกว่ามาจากการที่bond yield 10 ปีเขามีการฟื้นตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในช่วงปลายตลาดค่ะ และสาเหตุสำคัญปัจจัยสำคัญที่ทำให้bond yield เขาฟื้นตัวนะคะ แล้วก็กดดันทอง มาจากถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดอีกแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เป็นพูดถึงคุณเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดเซนต์หลุยส์นะคะ ซึ่งออกมาเรียกได้ว่าเรียกร้องให้เฟดเนี่ยลด QE ค่ะ เร็วนะคะ เร็วกว่าเดิม แล้วก็ลดในอัตราที่เร่งขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ เป็น ประธานเฟดอีกท่านหนึ่งนะคะ แต่เป็นคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์ค่ะ เป็นหนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟดนะคะ ซึ่งท่านนี้ค่ะ เหมือนจะพูดเหมือนกับคุณบูลาร์ดเมื่อวานนี้เป๊ะๆเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์เมื่อวานนี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ CNBC แล้วก็ส่งสัญญาณในเชิง hawkish hawkish ก็คือสายเหี่ยวค่ะ สายเหี่ยวก็คือสนับสนุนการคุมเข้มนโยบายทางการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลด QE นะคะ หรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยค่ะ เมื่อวานนี้คุณคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์พูดใน point ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะหนึ่งเลยค่ะ คุณคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์เนี่ยเขาบอกอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่า Central Bank นะคะ หรือว่า Fed เนี่ยควรจะ start นะคะ เริ่มต้นในการลดนะคะมาตรการสนับสนุนทางเศรษฐกิจนะคะ ภายในเดือนตุลาคมค่ะ เขาบอกว่าเริ่มถอนได้นะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินเนี่ย ถอนได้ภายในเดือนตุลาคม ถ้าหากว่านะคะตัวเลขการจ้างงานนะคะมีการรายงานในช่วง 2 เดือนถัดจากนี้เนี่ย มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นในอัตรา 800,000 ถึง 1 ล้านตำแหน่งนะคะต่อเดือน พูดง่ายๆค่ะว่าถ้าตัวเลขการจ้างงานหลังจากนี้ 2 เดือนถัดไปจากนี้นะคะ การจ้างงานเพิ่มขึ้นในเลเวล 800,000 ถึง 1 ล้านตำแหน่งต่อเดือน เขาสนับสนุนให้เฟดเริ่มถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการเงินภายในเดือนตุลาคมค่ะ เขาพูดอย่างนี้ค่ะ เขาให้เหตุผลอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าเฟดเนี่ยควรจะ go early ค่ะ ก็คือรีบๆนะ รีบๆลด QE นะคะ แล้วก็ go fast ด้วยก็คือเร่งลด QE ด้วยนะคะ หมายถึงลดในอัตราที่เร่งขึ้น เพื่อที่จะทำให้นโยบายการเงินเนี่ยอยู่ในสถานะที่สามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ภายในปี 2022 หากมีความจำเป็นค่ะ ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณในเชิง hawkish ไม่แพ้กับคุณเจมส์บูลาร์ดในวันก่อนหน้าเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เขาให้ไทม์ไลน์ชัดไปกว่านั้นเลยนะคะ ก็คือถ้าหากว่ามีการจ้างงานในช่วง 2 เดือนต่อจากนี้เนี่ย ในระดับ 800,000 ถึง 1 ล้านตำแหน่งเนี่ย เขามองว่าเฟดเนี่ยอาจจะ announcement หรือว่าประกาศนะคะ ประกาศในการลด QE รายเดือนในเดือนกันยายนนะคะ announce ในเดือนกันยายน แล้วก็เริ่มต้นหรือว่า start นะคะ เริ่มต้นที่จะลดวงเงิน QE จริงๆเนี่ยในเดือนตุลาคมค่ะ จะเห็นได้ว่า hawk มากๆนะคะ hawkish มากๆ แล้วก็ให้ไทม์ไลน์มาชัดเจนมากๆ ให้เงื่อนไขมาด้วยนะคะ ว่าให้มอนิเตอร์ตัวเลขในตลาดแรงงานนะ non-farm นี่แหละ ถ้า 2 เดือนต่อจากนี้เห็นการจ้างงานเพิ่มขึ้น 800,000 up นะคะ เชื่อได้ว่าเฟดอาจจะมีการ announce ประกาศลด QE ในเดือนกันยายน แล้วก็เริ่มต้นลดจริงๆ ในเดือนตุลาคม เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้อยแถลงในเชิง hawkish ของคุณคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะคะ ที่ทำให้bond yield 10 ปีเนี่ยฟื้นตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดนะคะ แล้วก็กดดันให้ทองคำอ่อนตัวลงมาจาก 1,819 นะคะ ลงมาเคลื่อนไหวแถวๆประมาณ 1,810 ณ ขณะนี้ค่ะ นี่คือที่มาที่ไปเรื่องของปัจจัยพื้นฐานค่ะ แน่นอนค่ะเบนโปรยใน subject เอาไว้นะคะว่าไทยยืนหนึ่งนะคะ ยืนหนึ่งด้านการซื้อทองมากที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะ ก็เลยเอาตัวเลขมาให้ดูนะคะ เป็นตัวเลขจากสภาทองคำโลกหรือว่าตัว World Gold Housing ค่ะ World Gold เขาเพิ่งออก paper ที่เป็นรายงาน Gold Demand Trend นะคะ ในช่วงไตรมาสที่ 2 แล้วก็ครึ่งปีแรกของปีนี้ออกมาค่ะ วันนี้เบนหยิบยก จุดหนึ่งค่ะ จุดที่ให้เห็นว่าไทยเนี่ยมีบทบาทมากๆจริงๆในตลาดทองคำในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะ แต่เป็นบทบาทในภาคของธนาคารกลางนะคะ จริงๆต้องบอกว่าครึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ ไตรมาส 1 ไตรมาส 2 เนี่ยธนาคารกลางทั่วโลกเรียกได้ว่าเป็นการซื้อสุทธิทองคำนะคะ เป็นการเพิ่มทองคำสำรองเนี่ยเป็นไตรมาสที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็เฉพาะไตรมาส 2 ไตรมาสเดียวเนี่ยธนาคารกลางทั่วโลกเขามีการสำรองทองคำเพิ่มขึ้นเกือบ200 ตันค่ะ 199.9 ตันนะคะ ถือว่าเป็นการซื้อสุทธิรายไตรมาสนะคะ ที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ไตรมาส 2 ของปี 2019 เลย ที่สำคัญค่ะ เป็นการซื้อรายไตรมาสที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ 5 ปีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ จะเห็นได้ว่าธนาคารกลางทั่วโลกเลยนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆในการพยุงทองคำเอาไว้ แล้วก็แสดงให้เห็นชัดเจนค่ะว่าทองคำในมุมมองของธนาคารกลางเนี่ยยังมีบทบาทสำคัญในการกระจายความเสี่ยงของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศค่ะ แต่ point วันนี้ที่เอามาให้ดูค่ะ อันนี้เป็น map นะคะ เป็น world map ค่ะ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่า ในช่วง H1 ก็คือครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะ มีธนาคารกลางไหนที่ซื้อโดดเด่น แล้วก็ขายโดดเด่นบ้าง สีแดงๆคือธนาคารกลางที่ขายทองค่ะ สีเขียวๆคือธนาคารกลางที่ซื้อทองนะคะ ยิ่งเข้มมากเท่าไหร่ก็บ่งชี้ว่ามี transaction หนักมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าไทยยืนหนึ่งค่ะ เป็นธนาคารกลางที่ซื้อทองคำมากที่สุดในโลกในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะ แบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยซื้อแค่ 2 เดือนนะคะ แต่ว่าซื้อรวมกันเนี่ยประมาณ 90.2 ตันค่ะ เป็นธนาคารกลางที่ซื้อมากที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ ตามมาด้วยธนาคารกลางฮังการีค่ะ ฮังการีอยู่ตรงนี้นะคะ มีการซื้อทองคำในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ 62 ตันนะคะ บราซิลก็เพิ่มการถือครองทองคำในช่วง 2 เดือนให้หลังค่ะ ซื้อทองคำราวๆ 53.7 ตันนะคะ นอกจากนี้ก็มีแบงก์ชาติอื่นด้วยอาทิเช่น แบงก์ชาติอินเดีย อุซเบกิสถาน ตุรกี แล้วก็กัมพูชาค่ะ กัมพูชาก็ถือว่าเป็นแบงก์ชาติประเทศหนึ่งที่มีการซื้อทองคำประมาณ 5 ตันในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะ ปรากฏว่าไทยยืนหนึ่งค่ะ เป็นอันดับหนึ่งนะคะของโลกในการซื้อทองคำนะคะ 90.2 ตัน ทำให้ณขณะนี้ค่ะ ปริมาณทองคำสำรองของไทยเนี่ยอยู่ที่ 144.2 ตันค่ะ เป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคิดสัดส่วนทองคำในพอร์ตเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทองคำค่ะมีสัดส่วนประมาณ 6% ของเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของไทยทั้งหมดค่ะ แล้วก็ทำให้ ranking หรือว่าอันดับของไทยเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 21 นะคะ ที่มีการถือครองทองคำมากที่สุดในโลกนะคะ นี่คือ รายนามค่ะ เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะว่า แบงก์ชาติไทยยืนหนึ่งนะคะในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะ แน่นอนมีคนซื้อก็ย่อมจะมีคนขายค่ะ แต่ว่าคนขายน้อยกว่านะคะ ปริมาณน้อยกว่าก็เลยทำให้เป็นลักษณะของการซื้อสุทธินะคะ คนที่ขายมากที่สุดคือฟิลิปปินส์ค่ะ ฟิลิปปินส์เนี่ยมีการขายทองคำสำรองในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ถึง 27.2 ตันเลยนะคะ เชื่อได้ว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นการขายออกมาเพื่อพยุงเศรษฐกิจ เพราะว่าฟิลิปปินส์เองก็เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซานะคะ อันเนื่องมาจากการระบาดโควิด -19 นอกจากนี้ก็มีธนาคารกลางรัสเซียที่มีการขายออกมา 6.2 ตัน เยอรมนีก็ขายออกมาประมาณ 3.3 ตันค่ะ ซึ่ง World Gold Housing เขาบอกว่าการขายของเยอรมนีกับรัสเซียเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ทั้งสองประเทศเขาออกคอลเลกชันเหรียญกษาปณ์ออกมานะคะ วันนี้ก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าไทยยืนหนึ่งนะคะ ทีนี้คืนนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมอนิเตอร์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ ตัวเลขวันนี้จะเป็น 3 ทุ่มนะคะ มีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าภาคโรงงาน ตัวเลขนี้อาจจะไม่ได้ Impact กับตลาดทองคำมากนัก แต่ว่าด้วยความที่ยังไม่มีตัวเลขอื่นๆนะคะ ก็มอนิเตอร์ประกอบแล้วกันค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลขออกมาดีเกินคาดนะคะ ทองคำก็จะปรับตัวลดลงนะคะ แต่ถ้าหากว่าตัวเลขออกมาแย่เกินคาดเหมือนเมื่อวานนี้ ก็มีแนวโน้มที่จะช่วยหนุนทองคำได้ค่ะ นี่คือในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเรามาเข้าสู่ ปัจจัยทางเทคนิคกันดีกว่าค่ะ ว่าทองคำเขามีแนวโน้มยังไงบ้างนะคะ โดยรวมแล้วค่ะทองคำเมื่อวานนี้อย่างที่เป็นเรียนค่ะ มี low สุดคือประมาณ 1,804 นะคะ แล้วก็ขึ้นไปทำ high สุดบริเวณ 1,819 US dollar ounce นะคะ ก่อนที่ล่าสุดวันนี้เนี่ยทองคำเขาจะมีการอ่อนตัวลงมาเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ 1,810 US dollar ounce ค่ะ วันนี้ดูเหมือนว่าภาพทองคำค่ะจะคล้ายคลึงกับเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้ทองคำกำลังมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวแนวรับค่ะ เบนขอดู time frame ใหญ่ก่อนแล้วกันค่ะ ให้ดูภาพรวมก่อนนะคะว่า หลักการคิดของเราตอนนี้คืออะไรนะคะ จริงๆแล้วจะเห็นได้ว่าช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา ทองคำเขาอยู่ในกรอบ sideway นะคะ เป็น sideway ในกรอบที่ค่อนข้างกว้างหน่อยค่ะ ก็คือมีฐานการ sideway นะคะ ในช่วงประมาณเดือนกว่าๆนี้ ฐานอยู่ที่ประมาณ 1,790 ถึง 1,792 เป็นจุดวัดใจที่เหนียวเสมอนะคะในช่วงประมาณเดือนกว่าๆในขณะเดียวกันค่ะ กรอบแนวต้านด้านบนนะคะ ก็จะอยู่ในโซนประมาณ 1,830 ถึง 1,835 US dollar ounce ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราดูกรอบการเคลื่อนไหวกรอบ sideway แบบนี้เนี่ย กลยุทธ์กว้างๆของเราค่ะ พยายามซื้อให้ใกล้ 1,790 ให้มากที่สุดนะคะ และพยายามขายนะคะ ให้ใกล้ 1,830 1,833 ให้มากที่สุด นี่คือจุดปลอดภัยเพราะอะไรคะ เพราะว่าถือว่าโซนประมาณ 1,790 1,792 เนี่ย จะกลายเป็นจุด stop loss ด้วยนะคะ ยิ่งซื้อใกล้จุด stop loss นะคะ โอกาสที่จะความเสี่ยงที่จะขาดทุนก็น้อยนะคะเดียวกัน gap ในการทำกำไรหรือว่า rewards ก็จะอยู่ในจุดที่สามารถคุมทุนได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ กรอบกว้างๆของเรานะคะ ซื้อให้ใกล้แนวรับสำคัญ ขายใกล้ๆแนวต้านสำคัญ นี่คือกรอบกว้างๆค่ะ แต่แน่นอนนะคะ ทองคำเขาก็จะมี movement trajectory มีการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันไปในแต่ละวันนะคะ ทีนี้มาดู time frame ที่เล็กลงกันดีกว่าค่ะ โดยรวมนะคะ จริงๆแล้วทองเนี่ยแนวรับแนวต้านระยะสั้นยังคงคล้ายคลึงกับเมื่อวานนี้ค่ะเบนยังให้น้ำหนักนะคะว่าแนวรับสำคัญเนี่ยจะยังอยู่ที่ 1,804 ถึง 1,801 US dollar ounce ค่ะ ซึ่ง 1,804 เนี่ยนอกจากจะเป็น low ของทองคำเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ก็ยังเป็นโซนเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันด้วย ส่วน 1,801 เนี่ยเป็น Fibo retracement นะคะที่ 78.6%นะคะเป็นเส้นเป็นเขาเรียกว่า up trend line นะคะ กรอบล่างของ up trend line สีม่วงๆอันนี้นะคะ ที่เบนลากเชื่อมจาก low ของทองคำบริเวณ 1,750 นะคะ มาเชื่อมกับ low ของทองคำในช่วงเดือนที่แล้วนะคะ เราจะได้กรอบนะคะ กรอบ trend line ที่เป็น up trend line แล้วก็ 1,800 ต้นๆนะคะ ประมาณ 1,801 เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นจุดแนวรับนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแนวรับวันนี้นะคะ ยังมองที่เดิมค่ะ 1,801 ถึง 1,804 US dollar ounce นะคะ แต่โดยรวมค่ะ trajectory หรือว่าการเคลื่อนไหวของกราฟวันนี้เนี่ยจะมีความแน่นอนน้อยกว่าเมื่อวานนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ค่ะ โซน 1,800 ต้นๆ น่าซื้อด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเขาถึงเป้า 2 เลยนะคะ เขามีสัญญาณ RSI bullish divergence ใน time frame 1 ชั่วโมง นี่หมายถึงเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็โดยรวมค่ะ เมื่อวานนี้ทองคำเขาฟอร์มตัวในรูปแบบของ falling wedge ด้วยนะคะ ซึ่งเป็น pattern ที่บ่งชี้ว่าแรงขายชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่น่าซื้อเพื่อเก็บ gap กำไรอันนี้นะคะ ซึ่งขาขึ้นอันนี้จบรอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามาตั้งต้นกันใหม่ค่ะว่า เราจะเอายังไงดีนะคะ แน่นอนแนวรับค่ะ 1,801 1,804 แต่เป็นมองอย่างนี้ค่ะ โดยรวมนะคะ ถ้าหากว่าเขาไม่หลุดในโซนประมาณ 1,807 US dollar per ounce ค่ะ ทองคำอาจจะมีการ rebound กลับในระยะสั้นๆนะคะ ซึ่งการ rebound กลับเนี่ยจะขึ้นก็ต่อเมื่อทองต้องผ่าน high ของเมื่อวานนี้บริเวณ 1,819 ไปให้ได้นะคะ ถ้าผ่าน 1,819 เนี่ย แนวต้าน step ถัดไปจะอยู่บริเวณ 1,822 1,825 US dollar per ounce แล้วก็มีแนวต้านสำคัญอยู่บริเวณ 1,833 1,835 แต่ถ้าหากว่าทองไม่หลุด 1807 นะคะ rebound กลับแต่ rebound ไม่ผ่าน 1,819 นั่นต้องระวังนะคะ ทองคำอาจจะเลี้ยวหัวกลับมาสร้างฐานบริเวณนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแผนการวันนี้เนี่ยจุดซื้อวันนี้ต้องระมัดระวังมากกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ถ้าดูการเคลื่อนไหวของกราฟค่ะ ให้มอนิเตอร์ 1,807 ก่อนนี่แหละค่ะ 1,807 ถ้ายืนอยู่นะคะ เขาอาจจะมีการดีดกลับนะคะ ดีดกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้าน ถ้าไม่ผ่าน 1,819 ระวังเขาย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือ in case ว่าดีดกลับนะคะ ไม่หลุด 1,807 นะคะ แล้วก็ดีดกลับนะคะ ถ้าไม่ผ่าน 1,819 ต้องระวังนะคะ ไม่ต้องรีบตาม แต่ถ้าทองคำนะคะ เขาไม่หลุด 1,807 นะคะ ดีดตัวขึ้นไปผ่าน 1,809 อาจจะ hold position ที่ซื้อไว้ต่อได้อีกหน่อยค่ะ เพราะว่าเป้าถัดไปของทองคำเนี่ยจะอยู่บริเวณ 1,825 1,822 นะคะ แต่ถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นไปนะคะ ผ่าน 1,817 แต่ไม่ผ่าน 1,825 ยังต้องระมัดระวังเขาย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือแผนของเราวันนี้นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ผ่าน 1,825 สดใสนะคะ คิดว่าน่าจะปรับตัวขึ้นได้อย่างน้อยๆอีกประมาณ 10 เหรียญไปวัดกันแถวๆประมาณ 1,833 1,835 ในขณะเดียวกันคนซื้อนะคะ ประเมินความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้ก่อนค่ะ คือถ้าไม่หลุด 1,807 เนี่ย จะเริ่มแหย่ขาไปก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าต้อง stop loss in case ว่าหลุดประมาณ 1,801 นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการหลุด 1,801 จะทำให้ภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองค่ะ มีโอกาสลงมาได้ถึงแนวรับสำคัญบริเวณ 1,790 1,792 นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ปลอดภัยกว่านั้นคือแบ่งไม้ในการเข้าซื้อนะคะ โซนแรกก็คือพยายามซื้อให้ใกล้ 1,800 เหรียญนะคะ แล้วก็แบ่งไม้เผื่อเอาไว้ด้วยในกรณีที่ทองคำเขาลงมาตุ้มเตี้ยมแถวแถวแนวรับสำคัญบริเวณ 1,790 1,792 US dollar per ounce แน่นอนเราต้องมีจุด stop loss ค่ะ คนที่เล่นสั้นนะคะรับความเสี่ยงได้น้อยนะคะ ซื้อแถวๆ 1,807 stop ที่ 1,801 แต่คนที่เริ่มซื้อที่ไม้ประมาณ 1,801 ถึง 1,804 นะคะ อาจจะซื้อไม้ถัดไปที่ 1,790 แล้วก็ถ้าหลุด 1790 เนี่ย อาจจะ stop ก็ได้นะคะ นี่คือกลยุทธ์ในวันนี้ค่ะ โดยรวมวันนี้ ยังต้องดูค่ะว่าเขาจะเอายังไงนะคะ เพราะว่า ดู oscillator ค่อนข้าง neutral นะคะ อย่างตัว RSI time frame 1 ชั่วโมงก็ต่ำกว่า mid line ค่ะ แต่ว่าก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวประมาณ 50 นะคะ เพราะฉะนั้นออกได้ 2 หน้านะคะ ดังนั้นค่ะ แนะนำนะคะ ถ้า 1,807 ไม่หลุดนะคะ rebound นะคะ ดูจังหวะ rebound ถ้า rebound แล้วไม่ผ่าน 1,819 ระวังเขาจะลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยมารอซื้อนะคะ ไม่ไม้นี้ก็ไม้นี้นะคะ นี่คือ in case ว่าไม่หลุด 1807 ดีดตัวขึ้นก่อน แต่ไม่ผ่าน 1819 นะคะ ถ้าดีดผ่าน 1819 นะคะ รอมอนิเตอร์แถวๆประมาณ 1822 1825 ถ้าไม่ผ่านแนะนำขายออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าทองคำอาจจะเลี้ยวหัวกลับมาค่ะ ย่อตัวลงมาตั้งฐานที่แนวเดิมนะคะ แต่ถ้าทองคำเขาดีดขึ้นมานะคะ ผ่าน 1819 ผ่าน 1825 เชื่อได้ว่าจะเปิด gap ค่ะ ทองคำอาจจะมี movement ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือ movement ของทองในวันนี้ วันนี้ยังต้องมอนิเตอร์ค่ะ เชื่อได้ว่าอาจจะมีการฉีกกรอบด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยอาจจะรอ follow trend ก็ได้ค่ะ แต่ว่าใครที่รับความเสี่ยงได้มากก็วางแผนให้รัดกุมนะคะ เผื่อว่าทองคำไม่เป็นไปตามคาดการณ์นะคะ ทีนี้มาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพิสมัยนะคะ สวัสดีคุณศรีสุดาค่ะ สวัสดีคุณเอมี่จูง สวัสดีคุณพลอยพลอย สวัสดีคุณธัญญาออมออมใจ ขอบคุณที่ช่วยแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีคุณอุทัยค่ะ สวัสดีคุณเจโรมพอเบลนะคะ สวัสดีคุณตีค่ะ เดี๋ยวเบนไปดูเรื่องของกรอบค่าเงินบาทนะคะ สวัสดีคุณหมวยแซ่ลี สวัสดีคุณบุษรานะคะ สวัสดีคุณเจด้วยค่ะ สวัสดีคุณสาครนะคะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีคุณพินโยค่ะ สวัสดีคุณอิสรีนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้คำถามน่าจะไม่ค่อยมีนะคะ เอาเป็นว่าลุ้นค่ะ ยืน 1,807 ได้นะคะ แถวนี้จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย 10 วันกับ 21 วัน อาจจะมี rebound กลับค่ะ แต่ถ้า rebound กลับไม่ผ่าน 1,819 ยังต้องระวังค่ะ ผ่าน 1,819 ต้านถัดไปจะไม่ไกลมากค่ะ แถวๆ 23 ถึง 25 นะคะ ผ่าน 1825 ถึงจะสดใสค่ะ เปิด gap อีก 10 เหรียญนะคะ ถ้าดีดตัวขึ้นไม่ผ่าน 1,819 ระวังเขาย่อตัวลงมาย่ำแถวๆแนวรับสำคัญ 1,804 1,801 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม้นี้เป็นไม้แรกนะคะ แถวโซน 1,804 1,801 หลุด 1,801 แนะนำถอยจุดซื้อไปยังแนวรับสำคัญ 1790 1792 US dollar ounce นะคะ นี่คือกลยุทธ์ของวันนี้นะคะ โดยรวมวันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะติดตาม US 10 year Treasury yield นะคะ หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ อายุ 10 ปี รวมถึงกราฟดอลลาร์อาจจะช่วยชี้นำทิศทางทองคำได้เล็กน้อยนะคะ ทีนี้ค่ะมา ดูเรื่องของโปรโมชั่นค่ะ ขายของอีกแล้วนะคะ เทคนิคทองก็สำคัญค่ะ แต่ว่าก็เบนขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ วันนี้มีโปรเช่นเคยค่ะ YLG นะคะ ทองคำแท่งตอนนี้ก็สามารถที่จะวางหลักประกัน 50,000 ซื้อขายทองคำแท่ง 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททองนะคะ แล้วก็ไทยเทรดในตลาด TFEX ค่ะ ก็เปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Set 50 Index Futures Gold Futures Gold Online Futures นะคะ หรือว่าจะ Block Trade Single Stock ก็มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ไปเลยค่ะ ใครที่จะเลือกซื้อเลือกหาเป็นทองคำแท่ง ทองรูปพรรณนะคะ การ์ดทองคำเลือกของขวัญนะคะ ให้คุณแม่ใกล้วันแม่แล้วเนาะ ก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ที่ www.ylgprecious.co.th ค่ะอ๋อเบนลืมค่ะ เพราะว่าเบนติดคุณตีไว้นะคะ คุณตีบอกว่าขอกรอบค่าเงินบาทนะคะ โดยรวมแล้วบาทวันนี้ขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือ 33 บาทต่อดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบแนวต้านของค่าเงินบาทก็จะขยับขึ้นไปอีก1 step เลยนะคะ ถ้าปิดเหนือ 33 บาทต่อดอลลาร์ได้วันนี้ บาทน่าจะมีโอกาสขึ้นไปหาแนวต้านถัดไปค่ะ ซึ่งต้านบาทถัดไปเนี่ยจะอยู่บริเวณ 33.20 บาทต่อดอลลาร์นะคะ แต่ว่าลุ้นวันนี้ค่ะว่าปิดเหนือ 33 ไหมนะคะ โดยรวมถ้าปิดต่ำกว่า 33 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ ตัวบาทน่าจะกลับมาแข็งค่าแต่ระดับประมาณ 32.90 แล้วก็มีแนวรับนะคะที่เป็นแนวแข็งค่าอีกตัวหนึ่งคือประมาณ 32.80 บาทต่อดอลลาร์นะคะ โดยรวมบาทยังอ่อนค่ะจากเรื่องของปัจจัยภายในประเทศที่ยังมีการระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บาทมีแนวโน้มอยู่ในการอ่อนค่าก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยหนุนราคาทองคำในประเทศให้ยังคงทรงตัวอยู่ระดับสูงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เป็นไม่ติดแล้วเนาะ ครบแล้วนะคะ โดยรวมก็ยังต้องระมัดระวังในการลงทุนค่ะ วันนี้เทรนด์อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็รอดูแนวรับสำคัญค่ะ รับสำคัญยังอยู่ที่เดิม 1,804 1,801 นะคะ แล้วก็แนวรับระยะสั้นค่ะ มอนิเตอร์แถวๆ 1,807 ถ้าไม่หลุด 1,807 เนี่ย คิดว่าน่าจะมีการดีดตัวขึ้นในระยะสั้น แต่ถ้าดีดตัวไปยังไม่ผ่าน 1,819 US dollar ounce ยังต้องระมัดระวังทองคำอ่อนตัวลงมาสร้างฐานค่ะ ผ่าน 1,819 ก็มีแนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ 1,822 1,825 ค่ะ ยืน 1,825 สดใสค่ะ น่าจะเปิด gap ได้อีกสักประมาณ 10 เหรียญนะคะ ยังไงก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ